สวัสดีครับ คือจะบอกว่าติดใจฮะ เลยไปซื้อมาอีก <laughs> ลองแกะ ซองใหม่เนี่ยแล้วกัน ว่าจะเป็นยังไง จัดมีอีก2ซองฮะ2ซองเต็มๆ เอาละ ได้โฮโลด้านหลังสีขาว แต่ก็รู้สึกว่า โฮโลสีขาวสีดำมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันนะ นั่นสิมันแค่ด้านหลังนั่นเอง ใส่ซี่นี่จะได้อะไรบ้าง ส่วนอันนี้4ใบเหมือนเดิม ทะแดง นี่รู้สึกจะเป็นธาตุอะไรวะ น้ำแข็งมากนี่ไงมีธาตุบอกตรงนี้ แต่บางการ์ดก็ไม่มีธาตุบอก เอาละ ชื่ออะไรนะคนนี้จำไม่ได้ <laughs> ใครจำได้ก็บอกทีฮึบ ชิโนบุ แบบนี้แหละแบบคล้าย SD อ่าฮะ เอาละอันนี้ล่ะ ทุดึบ เฮ้ยซ้ำบอกว่า ไม่ซ้ำไม่ซ้ำ ตัวนี้ก็เหมือนกับชื่อเลยจำไม่ได้เหมือนกัน เอาละโฮโลครับมาโฮโลเลยดีกว่า โฮโลจะได้อะไรวะพรับ นี่นะน่าจะเป็นกันอะไรนะกันยูมั้งตัวธนูน้ำแข็ง ดูชอบโคตรชอบโฮโลอ่ะ วิ่งวิ่งเลยอ่ะวิ่งวิ่งเลย โฮโลสวยมาก เอาไปทางนี้ ความจริงแพ็คข้างหน้ามันจะเกี่ยวอะไรมั้ง น่าจะเปรียบกับที่ล็อตซองแหละคิดว่านะ อันนี้ดีกว่า อุ๊ย เอาละ เอาละ สีดำนี่สีขาว <laughs> อะไรจะฟุกเป็นขาวดำเองแล้วเหรอ ใบแรก ฮึบเอาหลุดมือ อะไรวะ คือผมก็ไม่ได้เล่นตั้งนานมีตัวละครอะไรใหม่ๆแบบ คาเดอาโตคาซุฮะ อ่าฮะ ไปอยู่นู้น อันนี้ล่ะฮึบ อ๋อนี่ตัวเริ่มต้นเลยตัวธนูไฟ มีดาวด้วย3ดาวเต็ม6ดาวเลยนะ แต่รู้สึกจะแบบ จะเป็นแบบอ๋อเป็น แบบแวบธรรมดา ไม่วิ่งเลย อยู่พวกโน้นไปแล้วกันเอาละ อันนี้ล่ะ ทะดืนโอ้แบบนี้อีกแล้วเหรอ มิโกะ รู้สึกครั้งก่อนได้ไปตัวแบบอีกอันหนึ่งนะ นี่จะเป็นแบบคล้ายๆกับ แบบพิเศษมั้งคิดว่า ดูนี้ดีกว่าฮึบ ชอบตรงนี้แหละที่มันจะมีซองละอันอะตัวแบบสามมิติเนี่ย แต่ตัวนี้ไม่เคยเห็นนะเป็นตัวใหม่มั้งไม่ได้เล่นนานแล้ว ประมาณนี้ สำหรับล็อต EP ที่2 <laughs> แหมแต่รู้สึก จำได้อยู่ตัวเดียวนะตัวนี้ใช่ไหมกันยูมั้ง อ่านว่าใครๆเพื่อนๆคนไหน จำชื่อตัวคนไหนบ้างก็บอกกันบ้างนะครับตัวนี้มันแต่แรกเลยนะสองตัวเนี้ย เนาะโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวไปจัดใหม่ชอบ การ์ดโฮโลมาก แจ่มโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับผม